ทุกคนเคยเจอแบบฝั่งตรงข้ามเลือกตัวเกราะหนาๆรี เอช พี โหดๆมาปะ roam ที่เราจะหยิบมาเนี่ยก็จะต้องมี damage แล้วก็ตีเป็น True Damage ด้วย คืออาจจะไม่ได้แรงขนาดทาชิป่านะคะ แต่ก็สามารถตีทะลุเกราะได้และเกมนี้เรายังสามารถออกตัดเลือดแทนเมจเย่ของเราได้ด้วย แน่นอนว่าเกมนี้ carry ของเรารับจบอีกแล้ว กลายเป็นแฟนของเราเล่นนะคะ ต้องเป็น carry ที่สู้ชีวิตอีกครั้ง ไปดูในเกมกันเลย คือหลังๆมาเนี่ยพี่ทาชิเนี่ยคนก็นิยมหยิบมาเล่นกันมากนะคะ โดยเฉพาะในตำแหน่งป่าก็เห็นมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราหยิบมาเล่น roam เนาะและในต้นเกมเราจะอัพเป็น skill หนึ่งมาเลย เพราะว่าเราสามารถปลดผนึกดาบได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งซึ่งร่างปกติเนี่ยก็จะเห็นพี่ทาชิถือขาไก่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่พอ skill โดนปุ๊บมันก็จะเป็นการเก็บทิศนะคะ ได้หนึ่งฝั่งแล้ว ซึ่งการเก็บทิศแน่นอนว่าเราต้องเก็บสี่ทิศนะคะ ถึงจะปลดผนึกดาบได้ เมื่อกี้พี่แอบชะโงกหน้าไปดูนะคะคิวเลนเขายังไม่ฟาร์ม
ไม่
buff ฟ้าแปลว่าเกมนี้จบล่าง และใน skill หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ใช้แค่เก็บทิศหรือว่าฟาดไปข้างหน้าเท่านั้นนะคะ เรายังใช้ในการ slow ฝั่งตรงข้ามได้ด้วย คือตรงนี้เราเห็นว่า carry กำลังตีมังกรเล็กตรงมุมนั้นอยู่นะคะ ก็เลยมาดึงความสนใจให้จะแย่งนกด้วยแต่ว่าไม่ได้ อีกอย่าง skill หนึ่งเนี่ยถ้าเราฟาดไปดีๆ ใช้มุมทะแยงเราอาจจะเก็บได้ทีเดียวสองทิศแบบในคลิปเลย เก็บทิศแล้ว slow ฝั่งตรงข้ามแล้วเรายังได้ความเร็วขึ้นที่เพิ่มขึ้นนิดนึงด้วย ระหว่างที่ fight อยู่เนี่ยเรายังไม่ลืมนะคะว่าคิวเลนฟาร์มจบล่างเห็นปะเขาเดินมาแล้ว สิ่งที่เราเตรียมไว้คือ skill สองค่ะ เพราะว่าถ้าเราสไลด์ผ่านตัวเนี่ยมันจะเก็บได้ทีเดียวถึงสองทิศ พยายามเก็บให้ครบนะคะ เพราะว่ามันจะปลดผนึกดาบได้เลยโดยที่เรายังไม่ต้องอัพ ulti แล้วคิวเลนก็เรียบร้อย ในส่วนของการปลดผนึกดาบในความสามารถก็คือตอนที่เราปาดเราจะกัน ซี ซี แล้วก็ตีเป็น True Damage เพราะฉะนั้นเกมนี้เหมาะมากที่จะหยิบมาเจอพวกอิลูเมีย ดอเรีย หรือว่าไบรอน แต่แน่นอนว่าในเกมนี้ตัวที่เราค่อนข้างที่จะไม่ชอบนะคะ ก็คือไฮยาเตะค่ะ เพราะว่ามันเป็น carry ที่ค่อนข้างพลิ้วค่ะทำให้เราเก็บ stack ได้ยาก แถมเขายังตีทะลุเกราะเราได้ด้วย คือจะไม่ตามต่อนะคะ เพราะว่ามังกรเกิดแล้ว เราจะรอตีมังกรก่อนค่ะ เพราะว่า object สำคัญที่สุด หนึ่งในตัวที่ทาชิเก็บทิศได้นะคะ ก็คือมีนี่เลยมังกร Dark Slayer buff ฟ้า buff แดงแล้วก็คน แล้วก็เรียบร้อยออกมาปาดคนต่อเป็น Iron Body ลูเมียเด้งก็ไม่ขึ้นแล้วคือตรงนี้เราก็จะอยู่กับ carry ก่อนนะคะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมีถึง สี่ ตัวเลย แล้วก็ป่าของเราเนี่ยกลับ loop ฟาร์มไปแล้วเราต้องเปิด
แล้ว
ulti นะคะ เพื่อช่วย carry เคลียร์ creep เลยค่ะ แล้วก็พาถอยเพราะว่า สี่ ต่อสองเนาะยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วคือตอนนี้ไม่มี
แล้ว
ulti นะคะ ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่ตรงกลาง เราก็เลยตัดสินใจเดินจะไปเติมตรง Dark Slayer ค่ะ ส่วนใหญ่คนเล่นทาชิชอบปลดผนึกดาบกันยังไงคะ ส่วนเราชอบใช้ skill สองในการสไลด์ผ่านตัวให้มันเก็บได้สองทิศทีเดียว แล้วก็จะตีซ้ายทีนึงขวาทีนึงแบบนี้ค่ะ ซึ่งการสไลด์เนี่ยมันก็จะเก็บได้ทั้งทิศตรงแล้วก็ทิศเฉียงเลย อันนี้คือการเปิด object เรียก fight fight สามต่อสอง
เราเป็น
เก็บทิศปาไปแล้วหนึ่งครั้ง ulti รีมาพอดีก็กดเลยนะคะ เพื่อ slow ไบรอนค่ะ และในการกด ulti เนี่ยมันจะเป็นการฟันดาบลงไป สาม รอบ แล้วเราก็จะถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมศัตรูที่อยู่ในวงนั้นเนี่ยก็จะโดน slow ด้วยแล้วไบรอนก็เรียบร้อยนี่เราได้ Dark มาด้วยอีกตัวหนึ่งยังไงก็ต้องขอบคุณ carry นะคะ ที่ยังสู้ชีวิตอยู่ ตอนนี้เราก็ลงมาเติมที่เลนล่างแล้ว ซึ่งเราก็ได้นกด้วย อันนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะคะ คนด้านล่างเราน้อยกว่า เราก็จะไม่พา carry ออกไปสู้ คือที่ชอบแย่งนกไม่ใช่ศักดิ์ศรีเลน carry อะไรหรอก คือมันช่วยเปิด map ด้วยไง แล้วเรายังไม่มี ulti อุตส่าห์รอคิวเลนโผล่ก่อนแต่นาคอสเปิดเข้าไปแล้วเราก็เลยต้องเปิด ulti ตามเข้าไปเลยนะคะ เรากะให้ฝั่งตรงข้ามแหลมนะคะ ตอนนี้กลายเป็นว่าทีมเราแหลมค่ะ แล้ว carry เราก็เลยโดนคิวเลนล้วงเรียบร้อยไปเลย ก็ผิดแผนไปนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะด้วยความที่เราไม่ได้สื่อสารกันในทีมด้วย ในเกมนี้เราก็จะออก item roam นะคะ เป็นเปิด map ค่ะ เพื่อเปิด map คิวเลนเนาะแล้วก็ช่วยไล่ฝั่งตรงข้ามด้วยตอนตาม เราด้วยความที่ carry ของเราเพิ่งตุยเมื่อกี้ทำให้เลนล่างของเราไม่มีคนกัน creep ตอนที่ creep กำลังจะเข้าบ้านแล้ว ulti ก็ไม่มีสิ่งเดียวที่คิดได้ก็คือซิกแซกค่ะทำยังไงก็ได้ให้ป้อมตีไฮยาเตะแล้วก็เรียบร้อย เปิด map มาพอดีค่ะ ก็เลยช่วย slow ได้นิดนึง พอดีกับที่ carry ของเราเกิดมาช่วยกันเลนได้ทัน ดวงยังดีได้กลับบ้านแบบสวยๆอีกครั้ง คือที่เราชอบเล่นทาชิ roam เนี่ยนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องโฟกัสกับการฟาร์มมากด้วย และอีกแนวหนึ่งของการเก็บทิศก็คือแนวเฉียงค่ะ อันนี้ก็อาจจะง่ายขึ้นมานิดนึง คือเรายังไม่ใช้ปาดก็ได้สามารถดูได้ที่ขีดเหลืองๆด้านบนเลยนะคะ มันสามารถเก็บ stack กับมังกรแล้วเดินมาเข้าเลนได้ทันเนี่ยแล้วเราก็ยังไล่เขาด้วย ulti ต่อได้ด้วย จริงๆ เราอาจจะใช้ของ roam เปิด map ในตอนนี้เลยก็ยังได้ แต่ว่าเราเรียก็เรียบร้อยไปแล้ว creep หมดและ timing ดีๆแบบนี้เราก็มาเอามังกรกันต่อได้ค่ะ เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับทีม เล่นทาชิก่อนเปิด fight ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเก็บ stack ก่อนไปเปิด fight ค่ะ เพราะว่าบางทีพอเราเก็บ stack เสร็จแล้วมันจะมีเกราะขึ้นแล้วเรากด ulti เกราะมันจะ top up ไปจากของเดิมให้อีกที แต่เราก็อาจจะปาดได้แค่รอบเดียวอะไรอย่างนี้ก็ลองชั่งใจดูเอาค่ะในการใช้ skill รอบนี้นาคอสเขาก็ค่อนข้างใจเย็นแล้วนะคะ รอเราเปิด fight ก่อนแต่ว่าสลิมหอกสวยเราก็เลยเปิดเข้าไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่านาคอสหลับหรืออะไรนะคะ เขาก็ตามเรามาทีหลังแต่ไม่ทันอยู่ดีค่ะ ตอเรียว่ายน้ำหนีเข้าป้อมไปแล้ว แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขายังเคลียร์ creep ได้ไม่หมดนะคะ เราก็มาทำหน้าที่ของ roam ตอน creep เข้าบ้านค่ะ ก็คือไปไล่ตัวหลัง โดนป้อมตีอะก็เลยถอยมาก่อนปล่อยนาคอสไล่ไปคนเดียวเราก็ได้ป้อมมาอยู่ดีนะคะ ไม่เป็นไร คือที่เราเดินอยู่ในป่าเนี่ยเราเดินหาคิวเลนนะคะ หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือเดินยังไงก็ได้ให้คิวเลนยังอยู่ใน vision ถ้าเกิดว่าเป็น carry ที่มอง minimap ตลอดเนี่ยเขาก็จะเดินหลบหลีกได้ค่ะ แล้วเขาก็จะรู้ว่าต้องยืนอยู่ตรงไหน จะเดินไปปิดไบรอนนะคะ แต่เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาเก็บทิศกับ Dark Slayer ก่อน มันจะมีเวลาตรงขีดข้างบนสีเหลืองๆนะคะ แล้วเรายังสามารถต่อระยะด้วย skill สองได้ด้วย ถึงแม้เขาจะ flicker ออกนะคะ แต่ว่าเราก็กด ulti ไล่ตามเพื่อ slow แล้วก็เก็บไบรอนไปได้เรียบร้อย คือเลนบนน่าจะปลอดภัยเพราะว่าเขาโผล่ตรงกลางถึง สาม เราก็เลยต้องรีบแจ้นมาเลนกลางเพื่อกันบ้าน แล้วสลิมของเราเคลียร์ creep บนเสร็จแล้วก็ warp ตามมาด้วย เราหาคิวเลนไม่เจออีกแล้วกดเปิด map เลยค่ะอย่าไปห่วง พอเห็นเขาโผล่บนก็เลยสบายใจค่ะกลับบ้านไปรี เอช พี ก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมใน fight ครั้งต่อไป และในตอนนี้เลนกลางประชากรหนาแน่นมากเราก็ต้องรีบเดินไปเติม มาถึงก็ช่วยฟอร์เรนไว้ไม่ทันกดปาดอิลูเมียก็ยังกดแข็งทันอีก แต่ในจังหวะที่เราตัดสินใจไม่ตามต่อนาคอสกับสลิมก็เดินมาเติมพอดีทำให้เราฮึกเหิม แต่ด้วยความที่มัน slow อะไรก็ไม่รู้เลยมีความคิดว่าใครมันตามต่อได้ก็ให้มันตามไป นั่นแหละค่ะก็มีแค่คนเดียวนาคอสก็เก็บ triple kill ไปเลยเรียบร้อย ช่วงที่ฝั่งตรงข้ามตุยเราก็เหมือนเดิมค่ะ อะไรใกล้มือก็ตีไปก่อน ถึงแม้ว่าช่วง แปด นาทีเนี่ยเอา dark จะดีกว่า แต่ว่าเกมเรานำเราตรงกลางเนี่ย creep กำลังจะเข้านะคะ อยู่ตรงนี้ สาม ไบรอนอยู่คนเดียวเราก็เลย ulti เปิดเข้าไปเลย อยากได้ป้อมกลางมานานแล้วนาคอสก็ไปเสียสละตัวเองที่ป้อมบนได้มาอีกหนึ่งเรียบร้อย จังหวะนี้เราคิดว่าเราไม่ไหวนะคะ ก็เลยว่าจะ warp กลับบ้านไปรี เอช พี ก่อน แต่ว่าทีมเราเหมือนไม่ได้คิดแบบนั้น ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง timing กลาง late game แล้วนะคะ สลิมจากกระต่ายน้อยแสนน่ารักก็กลายเป็นกระต่ายคลั่งขึ้นมาทันที แต่เหมือนจะคลั่งลึกไปหน่อยพอดีเดินเข้าไปเจอไบรอนปิดแล้วหันมาเจอคิวเลนก็เลยกลับไปหาไบรอนดีกว่าเรียบร้อยช่วงที่
ที ช่วง
carry ตุยเนี่ยเราก็มาทำเลนล่างนะคะ ส่วนเลนบนเขาบวกกันเองนะเราไม่ได้เปิด เดินเคลียร์เลนมาจนถึง Dark Slayer แน่นอนว่าเดินผ่าน Dark รอบนี้เราก็เก็บทิศก่อนที่จะไปเข้า fight กด skill หนึ่งป่าไม่ถึงก็ flicker เข้าไปพร้อมกับ ulti เข้าไป slow ฝั่งตรงข้าม ในกรณีที่ carry มี mobility สูงเราจะไม่เดินไล่เข้าไปนะคะ เราจะไล่แค่ตัวหลังแล้วก็เรียบร้อยเข้ามาโดนป่าทำไมวะเนี่ย ตอนนี้เหลือตัวขาตายด้านหลัง สอง ตัวเราก็ไล่นะคะ เพื่อให้นาคอสเปิด Dark Slayer เพื่อเอาความได้เปรียบให้ทีมอีกรอบ แล้วก็เรียบร้อยทีมเราได้ Dark มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นบ้านเขากัน จัดการโซนด้านหลังนะคะ เพื่อให้ carry ได้ตีป้อมอย่างสบาย อันนี้เรา ulti เพราะกลัวว่าคิวเลนเขาจะมาเข้า mage เรา เก็บ skill ไว้ใช้ตอนสำคัญก็ดีค่ะ แต่ระวังว่าบางครั้งมันจะไม่ได้ใช้ จังหวะขึ้นบ้านนั่นแหละอันตรายที่สุดบางครั้งก็สามารถกดเปิด map เพื่อเช็คได้เลย และจริงๆเกมนี้จะออกเป็น item ล้างก็ได้นะคะ แต่ว่า ซี ซี ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันสามารถหลบได้ไง ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ สอง ป้อม แต่ว่าทีมเรานั้นกลับบ้านไปแล้ว หนึ่ง คน และที่เหลือเนี่ยก็ไม่พร้อมเลยที่จะเข้า fight เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกก็ถอยกลับมาเพื่อเอา object ตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ที่สุด ในที่นี้ที่เรายังดึงนั่นดึงนี่อยู่เพราะว่ารอ mage เกิดแล้วก็เดินมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูช็อตนี้ที่เล่นพลาดนะคะ เพราะเราเคยบอกว่ามันไม่ควรไปไล่ตัว carry ที่มี mobility สูงใช่ปะคือนอกจากจะไปไล่เขาไม่ทันแล้วด้านหลังเห็นคิวเลนมาก็ยังกันคนไม่ได้อีกยังดีที่เรากดเปิด map ทิ้งไว้และสลิมก็ยังมีความเร็วนิดหน่อยคิวเลนก็เลยเรียบร้อย จบไปแล้วกับการเปิดไฟพลาดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ยังดีที่ทีมมาเติมและยังเก็บฝั่งตรงข้ามไม่ได้ถึง สี่ ตัว แล้วก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ทีมเราก็ได้ป้อม สาม ทางมาแล้วด้วย แต่มันก็ซวยนิดหน่อยค่ะเพราะว่าตอนนั้นนาคอสโดน shutdown แล้วฝั่งตรงข้ามออกมากัน wave ได้ทันทำให้เราต้องสู้ชีวิตอย่างน้อยหนึ่ง fight นะคะ ใน fight นี้เราก็เปิด ulti เข้าไปเลยเพราะว่าเรามีตัว damage อยู่ด้วยทั้งสองตัวไบรอนเกราะขึ้นแต่แล้วไงเราตีทะลุก็เลยเรียบร้อย เห็นแสงสีฟ้ากดเปิด map สวนคิวเลนเข้าไปล้วงแต่ว่าล้วงไม่ได้โดนดีดออกมาก็เรียบร้อยไปอีกตัว ก่อนที่จะขึ้นบ้านก็จัดการเคลียร์ทางเพื่อให้ตัวตาต่อมแต้มได้เดินอย่างสง่างาม combo อิลูเมียดอเรียก็ไม่ไหวเพราะว่าจังหวะนี้เราจะตีป้อมจบบ้านแล้วเกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้ จริงๆเกมนี้ก็เล่นไว้นานแล้วนะคะ เพิ่งจะเอามาตัด เพราะว่าหลังๆมันจะมีตัว RoV ที่เข้ามาใหม่ที่ทั้ง sustain เลือดโหดแล้วก็มีเกราะเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วก็ชอบหยิบทาชิเนี่ยแหละเพราะว่ามันออกตัดเลือดแทน
มา
mage ได้ตีทะลุเกราะได้แล้วก็ ulti slow หมู่
ยังไม่จบนะคะ ยังมีอีกเกมหนึ่งไปดูกันต่อ
เกมนี้ฟินมากเพราะว่าเล่น roam เราได้เลือกคนห้าอุ้ยแล้วฝั่งตรงข้ามหยิบตัว ซี ซี อย่างโอเมก้ามา roam ที่ตีทะลุเกราะและมาแรงที่สุดในขณะนี้กำลังจะเลือกตัวแต่เหมือนเกมจะคุมกำเนิด ทาชิคือไม่เหมาะกับ support roaming ยังไงก่อนอ่ะในที่สุดก็กดได้สักที แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวกันตายของพี่เหมือนกันเวลาที่พี่จะต้องไปป่าหรือไป offlane แถมช่วงนี้จู่ๆคนก็เล่นเยอะขึ้นมากอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนตัวพี่เองก็จะหยิบทาชิมาในเวลาที่พี่รู้สึกโมโห หรือต้องการหาที่ระบายอารมณ์ แต่ช่วงนี้เหมือนจะโมโหเยอะไปหน่อยเล่นจนติด mental ซะแล้ว เราต้องขอบอกก่อนเลยว่าโรมมิ่งทาชิไม่ใช่ตัวการ carry แต่อย่างใด ถึงแม้ carry ของเราเนี่ยจะเป็นตัวขาตายแต่ว่าคนเล่นเขาเก่งเราก็ไว้ใจเขาได้ช่วงต้นเกมเราก็มุ่งมาที่ buff ฟ้าฝั่งเราเลยเพราะว่ามันสามารถเก็บ stack กับ creep ได้แล้วถ้าเราดู minimap เป็นก็จะเห็นว่านาคอสเขาไป gank ด้านล่างก่อนพิมพ์ไปเลยว่านาคอสฟาร์มจบบนแบบที่ไม่ต้องเดินไปเช็คป่าก็ยังได้แต่ต้องมาเช็ค buff แดงฝั่งเราเพราะไม่แน่ใจว่าเขาจะมาขโมยหรือเปล่าคือเรากะจะแค่ skill หนึ่ง slow แต่เหมือนเพื่อนเราจะเอาจริงโอเมก้าก็เลยเรียบร้อยเป็น first blood ฉลามก็เข้าไปเก็บเราเรียวเป็น kill ที่สองแต่ kill ที่สามตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะกลายเป็นฉลามเองหรือเปล่าบุกเข้ามาถึงถิ่นเลยก็เลยเรียบร้อยส่วนตัวของเราเองเก็บ stack ได้แล้วก็จริงแต่ damage เบาเหมือนตดบังเอิญเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญกลางทางเป็นฉี่ก็เลยเรียบร้อยไปก่อนเราพอเกิดบอรอบนี้ก็เดินมาเข้าเลน carry เลยแน่นอนว่าไม่ได้มาเพื่อ gank แต่อย่างใดเรามาตีนกของสำคัญของเลน carry เราจะพลาดได้ยังไงไม่รอช้าเห็นมังกรเกิดก็เลยพุ่งเข้าไปเพื่อเก็บทิศเจอโอเมก้าสไลด์แล้วปาดไปหนึ่งทีก่อน mage ของเราก็ทำจังหวะดีมากเด้งหน้าเด้งหลังมังกรผู้เล่นคนที่หกโอเมก้าก็เลยเรียบร้อยทาชิ roam ต้นเกมยังเล่นไม่ค่อยมันถ้าเกิดว่ายังไม่มี ulti เราก็เรียบร้อยฉันลัดแมงกุจิมาได้เนี่ยแหละของสำคัญและเท่าที่ดูใน minimap เนี่ยฉลามน่าจะไม่มีแรงต่อสู้แล้วส่วน mage เองก็ต้องรอรับเลนดูใน minimap เนี่ยลองแกล้งเดินไปตรง buff ฟ้าของนาคลอสดูดีกว่าอุ้ยเขากำลังตีกับมวยอยู่แล้วยังไม่ได้ buff ฟ้าด้วยจัดการเก็บ stack ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเพราะว่าตรงนี้ไม่มีมังกรบังเอิญเจอกระรอกป่าที่อยู่ผิดที่ผิดทางก็เลยปาดไปหนึ่งทีข้างหลังเทลคงร้องว่าช่วยด้วยแต่ว่าเรามี ulti อย่างที่บอกว่าเราเล่นทาชิไม่ใช่ตัวกัน carry เป็นตัวล้วง carry ฝั่งตรงข้ามค่ะก็เลยเรียบร้อยอุ้ยตาย roam เขามาแก้แค้นแล้วครูบาช่วยหมูเด้งด้วยคือเรามี flicker พร้อมกับจะมีสไลด์พอดีนะเทลเดินมา skill สองเพื่อ slow รับเราบอกแล้วว่าไม่ใช่ตัวกัน carry carry ต่างหากต้องมากันเรา warp กลับบ้านก่อนแบบสวยๆจังหวะที่เห็นเทลหนีตายมาเริ่มเข้าใจว่าไม่สวยแล้วก็เลยถอยออกมาก่อนคือพุ่มนี้แหละน่าจะปลอดภัยแต่ฉลามเดินมาฟาร์มนี่ขยับอีกนิดนึงก็ได้และของ roam คู่ใจพี่ทาชิจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเปิด map ตอนแรกจะไปยืนกับ carry นะแต่เหมือนปลาไหลของเราต้องการความช่วยเหลือรอบนี้ก็เลยเดินมา gank ที่เลนเขาก่อนนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะแพ้เลนยับเยิน ulti เปิดเข้าไปตรง buff ฟ้าเลยเพราะยังไงฉีก็ต้องเข้ามาแน่นอนแต่ทุกคนดูอภิมหาซีซีนั่นสีดีที่เรากด skill หนึ่งทันพอดีกับที่แรสมาเติมฝั่งตรงข้ามก็เลยเรียบร้อยคิดว่ารอบนี้ปลาไหลน่าจะยืนหยัดด้วยตัวเองได้แล้วยังไม่ได้พูดถึงวิธีการเก็บทิศของทาชิให้รวดเร็วเราใช้ skill สองสไลด์ผ่านตัวมันจะเก็บได้ที่เดียวสองทิศเลยใครดูไม่ทันก็ย้อนดูเอานะเปิด object ไม่ได้เลยมันจะต้องมีตัวมาเผือกทำการเปิด ulti slow นาคอสไปหนึ่งทีถึงแม้ว่านาคอสจะพิ้วแต่เราก็ต่อระยะด้วย flicker แล้วก็ skill สองอุ้ยมันแรงได้ยังไงเนี่ยนาคอสก็เลยเรียบร้อยว่าแต่ตัวนี้ไม่เล่นค่ะทีมเราเอามังกรมาได้แต่ว่าเราไม่รอดลงไปนอนคุยกับย่าที่พื้นไปก่อนแต่เทวอานะของเราก็แรงมากแค่สองจึกเท่านั้นเฟนิกก็เรียบร้อยแล้วเราเรียกว่าไงจังหวะนั้นเองโอเมก้าก็เดินเข้ามาล้วงแหลนและเทลของเราแต่ก็เรียบร้อยเอา เอ็ม วี พี ไปเลยเกิดมารอบนี้เนี่ยเราก็คิดว่าจะไปเอา Dark Slayer เห็นว่าเฟนิกกับโอเมก้าเขาเพิ่งเกิดด้วยก็เลยยังชั่งใจอยู่มาช่วยป่าฟาร์มก่อนเพราะว่าถ้าเขาฟาร์มเร็วเนี่ยเขาจะได้ไปเติมเลนได้เร็วนี่ก็อาจจะเป็นภาพที่มีเสียงกรี๊ดออกมาเทลกำลังโดนสังคมรุมประณามอยู่ที่เลนล่างแต่ก็เก็บนาครอสมาได้ก่อนเรียบร้อยเก่งมากเจ้า carry ตัวน้อยต่อไปนี้สัญญาจะเป็น roam ที่ดีของเธอตอนนี้รอเทวนาไปรี เอช พี เนี่ยเราก็มารออยู่ในพุ่มก่อนคือพยายามจะสไลด์เก็บทิศนะแต่การเก็บทิศกับคนอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็เลยเปิด ulti แล้วเปิด map ไล่ตัวหลังเลยแล้วกันเป็นจังหวะที่เทลเนี่ยมาได้ทันแล้วฉลามกำลังมุ่งหน้ามาจากเลนกลางพอดีอีสองตัวนี้ไม่ได้รู้ถึงภัยที่จะมาคุ้มตัวเลยก็เลยเรียบร้อยได้ป้อมล่างมาละ อ๋อ นั่นแบตเตือนในโทรศัพท์พี่เองค่ะ รี เอช พี มารอบนี้เรามาเริ่มต้นที่เลนกลาง ดูใน map เพื่อนเรากำลังโดนลุมจัดการอยู่ ความเลือดร้อนของโรมมิ่งก็เลยเปิด ulti เข้าไปเลยก็เปิด
พร้อม
map slow ฝั่งตรงข้ามด้วยและแน่นอนว่าเราไปไล่สองตัวนั้น ถึงแม้ว่าโอเมก้าเนี่ยกำลังจะไล่ carry ของเราอยู่ก็ตาม แต่ตัว damage ฝั่งเขาก็ไปเติมไม่ได้ไง โอเมก้าก็เลยเรียบร้อย
คือโอเมก้าเขาไปขัดตัวหลังแบบเราก็จริง แต่ว่าเรามี skill หนีไงเขาไม่มี
มาแปดนาทีกว่าแล้วถึงเวลาเอา Dark Slayer จริงๆสักที ซึ่งที่เราไม่ไปโซนอะนะ เพราะว่าเราก็เห็นใน minimap อยู่แล้วว่าทีมตรงข้ามเขาอยู่กลางสองล่างหนึ่งบนหนึ่งนาคอสยังตุยอยู่คืออยู่ครบห้าตัวไม่มีใครมาแย่งแน่นอนเราก็เลยมา wait buff อีเทลมาตีสามจึกได้เลยกูตีอย่างนาน แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีพุ่มหนึ่งที่เรียกว่าพุ่มเตือนใจแล้วกันช่วงเวลาที่จะขึ้นบ้านตรงกลางเนี่ยอยากขอแนะนำว่าให้โรมมิ่งทุกคนมาเช็คตรงนี้เพราะว่าจะเจอผีหลอกประมาณนี้ค่ะ สมมติว่าเราพาเล่นแหลมเรา carry ของเราโดนเข้าหลังนี่งานหนักนะ ส่วนเราก็เรียกได้เลยว่าเปิดก่อนได้ปูด skill หนึ่งเปิดผนึกดาบเข้าไปปาดแต่ก็ยังเบาเหมือนตดคือเราถอยออกมาโดยไม่ทันสังเกตว่า carry ยืนล้ำหน้าเราอยู่โอ้โหนาคอสแกว่งดาบใส่เทลใหญ่เลย แต่ก็โดนเทลเอาธนูฟาดหน้าคว่ำไปเลยเรียบร้อย คือทีมเราปล่อย Dark เลนบนก็เลยว่าจะไปเล่นที่เลนบนต่อบังเอิญเราโดนฉี่ไล่มานะก็เลยต้องหนีก่อน มาตั้งหลักตรงเทลเพราะว่าอีกเจ็ดวิเราจะมี ulti อยู่แล้ว แต่จู่ๆอิฉลามมันก็ผลักฉี่เข้ามาแล้วฉี่ก็เข้าไปเก็บเทลของเราเลยเรียบร้อยโดน shutdown โอ้โห เปิดได้ดีนะ แต่คือ เอช พี ของเพื่อนมีอยู่แค่หางอึ่งจะกด ulti ตอนนี้ก็กลัวเปลืองก็เลยหนีก่อนแล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็จะรอทีมของเราเกิดอีกสองคน แต่เหมือนพี่แรเขาจะไปแย็บมันจนฝั่งตรงข้ามรำคาญโดนเปิด map สวนมาเราก็เลยเปิด map แล้วก็ ulti ช่วย slow ไว้ก่อนที่ปาดเนี่ยสีดันไปโดนลอเลี้ยวมวยก็เลยหันหลังมาเก็บรอเลี้ยวไปแล้วก็เรียบร้อยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนี่ก็เลยคิดว่าจะไปเดินกับปลาไหลก่อนแล้วกัน
แต่ช่วง คือทุก
buff ฟ้าของนาคอยกำลังจะเกิดนะเราที่เก็บ stack กับ buff ฟ้าได้ก็ต้องเข้าอยู่แล้วปล่อยให้ปลาไหลไปนะคะเพราะว่าตัวเราไม่ต้องใช้ mana นาคอยพุ่งเข้ามาด้วยความห้าวหาญแล้วก็พุ่งออกไป คือคงสู้ไม่ได้แหละแต่แกไม่มี buff ฟ้าใช้ไงในขณะเดียวกันฉี่ก็ไปดักที่
ที่
buff ฟ้าเก็บ carry ของเราไปได้อีกครั้งพี่ขอโทษพูดจริงๆว่า carry หยิกหลังพี่แล้วต่อไปนี้จะทำตัวเป็นโรมมิ่งที่ดีพี่เห็นเทลพี่ก็เลยเดินมาเช็คพุ่มให้ก่อนเลยหน้าไหนก็ไม่ยุ่งกับเทวนาไม่ได้ทั้งนั้นตอนนี้เขาอยู่ในป้อมแล้วน่าจะเป็นที่ปลอดภัยพี่ก็เลยคิดว่าจะไปปลดผนึกดาบกับมังกรก่อนตายแบบไม่ทันรู้ตัวนี่เราโดนล้อมเหรอเนี่ยคือเก็บทิศเสร็จแล้วนะก็เลยสไลด์ออกมาแล้วก็
ใคร ตอน
skill หนึ่งรอเลยเพราะว่ามันกันซีซีการแค่ตอนปาดอะพอปาดเสร็จก็โดนอย่างที่เห็นหัวสั่นไปหมดฉี่สไลด์มาผลักสวยอีกแล้วนี่ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูแต่นี่ยังคอย
กู รอบ
skill ช่วยเทลอยู่นะคะที่เดินออกมาเพราะว่าไม่อยากให้ skill หนึ่งระเบิดใส่เทลอ้าวรอเรียกเข้ามาเปิด ulti น่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ก็เลยเรียบร้อย จริงๆตัวมันก็กัน carry ได้นี่นะกลับบอกมาเดินหมุนตัวเพราะว่ามันจะช่วยรีได้เร็วขึ้นตอนนี้ก็สิบสองนาทีแล้วเราก็มุ่งมาที่ Dark Slayer เลยเก็บที่เฉยๆค่ะรอปาดโดนคนสอดรู้สอดเห็นเอา carry ฝั่งตรงข้ามก็ไม่รอช้าเปิด ulti เข้าไปเลยแต่ว่าไม่ถึงติดหิน skill หนึ่งปาดออกไปก่อนนะคะตอนนั้นตัวไหนก็ได้ใกล้ๆไม่รู้ฉี่มันไปอึดถึกทนมาจากไหนเหมือนกันแต่สุดท้ายก็เรียบร้อยอยู่ดีทีมเราก็ play safe นะคะไม่ไล่ต่อแต่ว่ามาเอา Dark Slayer ก็คือไหนๆตัวอันตรายมันก็ตุยแล้วนะก็เรียบร้อยเพื่อมาเอาความได้เปรียบช่วงที่ฉี่ไปทัวร์สวรรค์ carry ของเราก็จะเดินสบายช่วงหนึ่งเราเป็นอิสระก็เลยมาทำที่เลนบนนะคะเพราะว่าทีมเราปล่อย Dark เลนล่างเดินลัดป่ามาเจอเฟนิกที่เลนกลางอยู่ๆก็หมั่นไส้ก็เลย ulti เข้าไป เขาเสีย flicker ไปแล้วเราก็แค่ปลดผนึกดาบแล้วก็ปาไปหนึ่งที damage น้อยมากเมื่อกี้หน้ามืดไปหน่อยจริงๆควรเก็บ ulti ไว้ใช้ตอนขึ้นบ้าน และอีตัวอันตรายสองตัวอยู่ใกล้ๆนัวๆแบบนี้อยู่ดีๆเราก็เก็บทิศได้แบบงงๆมันนัวเกินขนาดเมื่อกี้ไม่ได้นับเลยนะเนี่ยว่าเก็บไปกี่ทิศบ้างแน่นอนว่า เอช พี เหลือแค่นี้เราไม่ไปต่อนะคะเพราะว่ามันจะสิบห้านาทีแล้วทุกคนควรจะรู้นะว่าก่อนสิบห้านาทีไม่ควรเปิด fight แบบเสี่ยงๆเพราะว่าถ้าเราเสี่ยง God Slayer เนี่ยเกมนี้มันจะกันบ้านยากมากที่เราเปิดเลยเพราะว่าฉีกับโรมมิ่งฝั่งตรงข้ามเขาตุยแล้วเราก็ยังมีไลฟ์ไปโซนสูงให้เราด้วยก็เลยเรียบร้อยนะคะเราได้ God Slayer มาแบบง่ายดายมากคือแลสก็เล่นเก่งจริงนะรับมือฝั่งตรงข้ามแบบหนึ่งลุมสองอะเก็บโอเมก้าไปได้ก่อนส่วนเราจะตามมาแก้แค้นฉลามด้วยการเก็บเฟนิกซ์แต่เราออกของแทงนะคะ damage มันก็เลยน้อยนิดแล้วในขณะที่เรากำลังยืนเฝ้าเทลตีป้อมอยู่นั่นเองพี่มวยตัวเปิดก็กระโดดเข้าไปก้านคอฝั่งตรงข้ามถึงหลังป้อมเลยถึงแม้ว่าเขาจะเรียบร้อยไปแต่ว่าเราก็ได้ป้อมมาแล้วสามทางตอนนี้ที่เดินวนอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะคือฝั่งเราแม่งไม่เดินมากันสักทีซึ่งเราก็จะรอเดินกับแวนการ์ดด้วยนะคะมี skill ครบหมดทุกอย่างแล้วรออย่างเดียวแค่แวนการ์ดเข้าอีห่าแต่มันไม่เข้าสักทีเราก็เลยเปิด ulti เข้าไปไล่เฟนิกก่อนเลยกัดฟันแบบเสียดายอะแต่คือเทลก็สอยรอเรียวมาได้สุดท้ายแวนการ์ดก็เข้าสักทีแล้วเกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้จริงๆแล้วเกมที่เล่นทาชิมีเยอะมากตอนแรกจะทำรวมสามเกมในคลิปเดียวแต่ว่าทำไม่ไหวใครที่หาตัว fighter roam ขอฝากพี่ทาชิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเป็นตัวที่เล่นง่ายแต่พวก main carry อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าเราชอบค่ะเขาหล่อดีแม่งยังไม่หาย bug ท่ายืนหน้านี้อีกเหรอวะเนี่ยวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย